เมนูมื้อนี้ตำปลาแห้งใส่บักม่วงจ้าพี่น้องจ๋านี่ละวัตถุดิบเฮาก็สิมีปลาขี้โกแห้งหอมแดงบักม่วงต้นหน้าบ้านนั่นเองเนาะจ้าเนาะปลาแห้งเฮาเบิดแล้วเฮาก็ใส่ปลาขี้โกนำร้านปลาจิตละจ้าพี่น้องแซ่บคือเก่านั่นล่ะจ้าซื้อมาแล้วก็เอามาจีกับกระทะให้มันแหมๆกรอบๆตำแหลกๆใส่หอมแดงใส่บักม่วงพี่น้องเอ้ยเบิดเท่านั้นกินกับผักหลายๆเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวตามรับชมขั้นตอนการเฮ็ดกันได้เลยจ้าบ่ยากเลยจ้าพี่น้องจ้าไปกันเลย มาแล้วมาแล้วกิ๊กซี่กินแซ่บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อจ้าตื่นเช้ามามื้อนี้หาแนวอยู่แนวกินคือเก่านั่นล่ะหัวหน้าใหญ่ก็บ่ทันได้ตื่นดีพี่น้องลุกจากในห้องก็มานอนทางนอกเดินอีกเฮากะไปหาซื้อกับข้าวกับลูกสมุนเฮาเลยพี่น้องจ๋าเลขาส่วนโตน้องอุ่นตาแม่นเพื่อนบ้านฟันน้ำนมเฮานี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์เพิ่นบ่ไปโรงเรียนตื่นเช้ามาเพิ่นก็ย่างมาหาแม่กิ๊กโลดดอกจ้าบ้านอยู่ตรงข้ามกันพร้อมแล้วกะแว่นๆไปกันเลยจ้าพี่น้องจ้าอุ่นตาแม่นเพิ่นก็ขึ้นนั่งประจำจุดของเพิ่นสตาร์ทได้บิดไปอาดหลานเลยจ้าพี่น้องจ้ามาติดไฟแดงอยู่ปากทางบ้านเฮาเทิงอยากนอนเทิงนอนบ่ทันได้ซื่นผู้ลังคนกะเออแอบงีบจักหน่อยนึงอยู่หน้ารถเนาะจ้ะเนาะมาถึงบ้านป้าจิตแล้วกะของกินหลากหลายจ้าพี่น้องเลือกเอาเลย
วันฟังมันไปซื้อผักไปซื้อ
อะไรอ่ะเสียงน้องอุลตร้าแมนจ้าพี่น้องจ้าเห็นแม่กิ๊กพากเสียงอยู่ก็อยากเว้านำแต่เว้าบ่รู้เรื่องพี่น้องเอ้ยเอาตัดภาพมาที่มาถึงบ้านแล้วพี่น้องจ้ามาหาเก็บบักม่วงต้นหน้าบ้านพี่อูเจ้าของบ้านซื้อมาปลูกไว้ให้ได้ประมาณสองปีสามปีแล้วพี่น้องจ้าออกหน่วยปีนี้ดกบักแห้งพอได้เก็บกินกินสมอยู่จ้าต้องขอบคุณพี่อูไปนำฝากคลิปนี้เด้อนี่แหละจ้าพี่น้องหมากอีหยังบุนี่ได้มานำเอามาต้มใส่เกลือพอกินกับตำบักม่วงใส่ปลาแห้งละจ้าพี่น้องจ๋ากินกับผักหลายๆมันแซ่บตัวจ้าได้บักม่วงมาล้างยางออกดีๆพี่น้องจ๋าหน่วยนี้มันคือเฮิมแล้วเนาะสิสมให้บ่เนาะนี่ซับเป็นตอนน้อยๆเด้อจ้าพี่น้องฝานบางๆใส่จานไว้รอบที่แล้วใส่บักม่วงหลายก็ป่าพี่น้องเอ้ยว่าแม่นกินสมเนาะรอบนี้แก้มือไม่ใส่บักม่วงบ่ต้องหลายจ้าแล้วก็ฝานเป็นน้อยๆเนาะหอมแดงกับฝานเตรียมไว้พร้อมปลาขี้โกได้มาสี่โตพี่น้องจ๋าเอามาย่างใส่กับกระทะเปิดเตาแก๊สทางโลดจ้าบ่มีเตาถ่านคืออยู่บ้านเฮาก็ใส่เตาแก๊สไปโลดบ่เป็นหยังเครื่องเฮาเตรียมพร้อมแล้วก็เริ่มตำที่หอมแดงก่อนจ้าพี่น้องจ้าตำให้มันแหลกๆเนาะพี่น้องจ้ายามนั้นเฮาจังมาตำปลาต่อเลยปลาขี้โกเฮาย่างดีๆแล้วมันก็กรอบจ้าพี่น้องจ้าบีหรือแบ่งใส่ครกแบบนี้เลยพี่น้องกิ๊กซี่ใส่ครกหินเด้อมื้อนี้อยากให้มันแหลกเร็วๆใส่ครกธรรมดามันก็แหลกอยู่จ้าแต่ว่ามันนานแหลกเนาะพี่น้องเนาะคันใส่ครกหินนี่โอ้ยแป๊บเดียวจ้าพี่น้องจ้าปลากรอบๆแบบนี้ตำเอาตำเอาเมนูนี่หัวหน้าใหญ่มักบักขนาดเด้จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็บ่ได้บอกดอกว่าสิกินเมนูหยังเพิ่นนอนบ่ทันได้ตื่นนั่นนะกิ๊กซี่ก็เลยจัดการเตรียมไว้ท่าโลดช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อย หลายจ้าพี่น้องจ้าหัวหน้าใหญ่ฉันได้กินของแนวมักข้าวเหนียวแบบนี้เพิ่นก็สิมีแฮงในการเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะตำทุกอย่างแหลกละเอียดเสร็จดีแล้วใส่พริกป่นลงไปปลาแดกน้ำปลาจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ตำตำส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันดีอย่าลืมผงนัวผงชูรสเด้อหน้าตาเป็นจั่งใดพี่น้องพอได้บ่จ้าหน้าตาเข้าขันอยู่เด้เนาะมื้อนี้แซ่บบ่แซ่บก็ต้องไปลุ้นกันเอาเด้พี่น้องเพราะว่ากิ๊กซี่บ่ซิมไปพี่น้อง